สวน Sidagarden สวัสดีครับ วันนี้สวน Sidagarden ก็ เอาสน Grevillea อีกชนิดหนึ่งครับที่ มีดอกสีชมพูหวานๆสวยๆนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือสน Grevillea MUFFIN นะครับ ซึ่ง เป็นสน Grevillea ที่มีดอกสีชมพูเป็นลักษณะ ไม้ทรงพุ่มนะครับ โตก็ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นสน Grevillea ที่ออกดอกทั้งปีนะครับ ให้ดอกทั้งปีแล้วก็ มีใบออกสี ฟ้าๆหน่อยนะครับ มีออกสีฟ้าๆเงินเงินเป็นสน Grevillea ที่ เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ ที่มีความหวานๆนะครับ ดอกเขาเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ดอกก็มีขนาดใหญ่อยู่นะครับ สูงดอกนี่ก็จะประมาณสัก สิบห้า เซนน่าจะได้นะครับ ลำต้นก็เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ เป็นสน Grevillea อีกชนิดนะครับ ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบไม้ประดับจำพวกไม้ดอกที่มีสีสันสวยงามนะครับ เจ้าสน Grevillea MUFFIN เนี่ย มีลักษณะโดดเด่นก็คือเขาให้ดอกดกแล้วก็ ออกดอกทั้งปีนะครับ เป็น สน Grevillea อีกชนิดนะครับ ที่เอามาแนะนำให้ท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ แล้วก็อยากจะปลูกสน Grevillea สวยน่าปลูกครับ แนะนำเลยครับสน Grevillea MUFFIN นะครับ